แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกในวันที่ 1-15 พฤษภาคม ปี 2565 นะคะ ดวงดาวของท่านจะมีการสถิตในภพเรือนใดและส่งผลอย่างไรกับลัคนาราศีของท่านบ้าง เดี๋ยวมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูเรื่องการงานสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ ดาวเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งมาสถิตในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคปัญหานะคะ และมีการสถิตร่วมกับดาวพระพุธดาวพระราหู และยังมีดาวมฤตยูที่กุมร่วมด้วยในเรือนชะตานี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาต่างๆให้กับคนอื่นนะคะทำงานเกี่ยวกับการกินส่วนต่างทำงานเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยประกันอุบัติเหตุหรือการดูแลผู้ป่วยแบบนี้นะคะเรียกว่างานของท่านก็จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่แย่นะคะเพราะมาอยู่ในภพเรือนของอริอาจจะเป็นเรื่องของการที่ต้องทำงานเกี่ยวกับคู่ศัตรูแบบนี้นะคะเกี่ยวกับคนที่ท่านจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้กับเขาแบบนี้ค่ะแต่ว่าขอให้ท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดของท่านที่อาจจะมีการสื่อสารการพูดจาที่อาจจะเข้าใจผิดเข้าใจไม่ตรงกันนะคะเรียกว่าเป็นการเจรจาผิดพลาดแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ให้ท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจในเรื่องของงานนะคะเพราะว่าดาวพระราหูและดาวพระพุธได้ตำแหน่งดาวคู่ศัตรูนะคะท่านอาจจะมีเรื่องของการทำสัญญางานการทำเอกสารผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้กันแล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในครั้งนี้ไปได้นะคะสำหรับท่านที่การงานแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนมีผู้ร่วมลงทุนนะคะดาวเจ้าเรือนนี้ก็คือดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งอุดตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนะคะและปัจจุบันมาสถิตอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะสถิตร่วมเรือนชะตากับดาวพระพฤหัสซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรและยังมีดาวที่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกับดวงชะตาในเรือนนี้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับในครึ่งเดือนนี้นะคะท่านจะพบเจอไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูท่านนะคะในเรื่องของการที่ท่านจะทำงานทำการค้าหรือเจอโปรเจกต์ใหม่ๆสำหรับการเริ่มลงทุนหรือขยายกิจการเพิ่มก็ตามแต่นะคะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณแก่ดวงชะตาของท่านแบบนี้นะคะถือว่าเอื้อโดยตรงและยังได้ตำแหน่งอันดีกับลัคนาของท่านเรียกว่าทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาของท่านค่ะ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ดาวลาภผลของท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้ได้ตำแหน่งคู่ศัตรูอยู่ในภพเรือนของอรินะคะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่ท่านจะแสวงหาลาภผลโดยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้ก็พักระงับกันไว้ก่อนนะคะมาดูเรื่องการเงินสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวประจำเรือนการเงินของท่านคือดาวพระพฤหัสปัจจุบันได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ในภพเรือนปุตตะ การเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้เรียกได้ว่าเฟื่องฟูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้คุณในเรือนชะตานี้ด้วยเช่นกัน เพราะมีการสถิตร่วมกับดาวพระเกตนะคะ ดาวพระเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากท่านเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นและอยู่ในศีลธรรมนะคะ เมื่อดาวสุภเคราะห์มาสถิตรวมกันนะคะ และยังได้เรียกว่าเป็นคู่พระนางพฤหัสและพระศุกร์สถิตรวมกันจะเป็นคู่ที่มีความกลมกลืนกลมเกลียวซึ่งกันและกันนะคะ ท่านอาจจะได้ลาภผลได้เงินจากคู่รักคนรักของท่านนะคะ หรือว่าจากเพศตรงข้ามแบบนี้ก็ได้นะคะ ท่านจะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือเลยนะคะ เรียกว่าเป็นจุดที่ดีกับเรือนชะตา เพราะได้โยกเกณฑ์อันดีกับลัคนาของท่าน ในเรื่องของการเงินแทบไม่ต้องกังวลเลยล่ะค่ะ แล้วก็ท่านอาจจะได้มีการไปดื่ม ไปกินไปเที่ยว หรือพาบุตรหลานของท่านไปเที่ยวในที่ที่ท่านพึงพอใจ หรือที่ที่บุตรหลานของท่านชอบพอได้มีเงินในการซื้อเวลาซื้อความสุขส่วนตัวกับลูกนะคะ เพราะว่าเรือนนี้จะเป็นเรือนที่เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับบุตรหลานเกี่ยวกับบริวารนะคะ ท่านอาจจะมีการไปร่วมปาร์ตี้สังสรรค์หรือไปเที่ยวในที่ไกลๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ และยังหมายรวมถึงบุตรหลานหรือบริวารของท่านจะให้โชคลาภที่เป็นเงินกับท่านนะคะ ส่งผลมาให้ท่านได้รับสิ่งดีๆ ได้รับข่าวดีจากบุตรหลานแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์ในเรือนสหัชชะของท่านกันนะคะ ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ ท่านยังคงมีสัมพันธภาพที่ดีในกลุ่มเพื่อนกลุ่มมิตรสหายนะคะ หรือท่านอาจจะมีการเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะ ท่านอาจจะได้ มีกิจกรรมร่วมกับกลุ่มเพื่อนมากขึ้น กลุ่มสังคมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรือนนี้เป็นเรือนที่เรียกว่าดาวพระเสาร์เข้มแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารทั้งเรื่องเพื่อนและก็เรื่องการคอนแทคต่างๆ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับเรื่องความรักนะคะ ทั้งคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่เจอคนรักคู่รักนะคะ ดาวในช่วงครึ่งเดือนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ ท่านจะได้พบเจอนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะได้เจอคนรักที่ชอบทำตัวเด็กๆนะคะ ที่อาจจะเป็นคนบุคลิกแบบร่าเริงสนุกสนานแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ท่านจะเป็นคู่ปรึกษาที่ดีต่อกันนะคะ ในช่วงระยะนี้ท่านจะใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ เรียกว่าอาจจะจับมือจูงมือกันไปเที่ยวไปในที่ที่ท่านพึงพอใจไปกันแบบ2ต่อ2แบบนี้ก็ได้นะคะ เนื่องจากได้โยกเกณฑ์อันดีกับลัคนาในเรือนของคู่ของท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคมปี 2565 สำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการดูดวงชะตาแบบนี้เป็นการดูดวงชะตาโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ และสำหรับท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนานะคะ ก็ท่านสามารถดูได้ตามราศีจักรเรียกว่าดูตามราศีได้นะคะ และสำหรับท่านที่ได้มีการผูกลัคนาไว้แล้ว ให้ท่านใช้ลัคนาของท่านมาดูและบวกรวมกับตำแหน่งทักษาจรนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำตำแหน่งเกณฑ์ต่างๆ รวมถึงทุกสถานภพมาคำนวณร่วมด้วยเพื่อความแม่นยำในการพยากรณ์ดวงชะตายิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ เราจะอัปเดตคลิปให้ฟังล่วงหน้า 2 เดือนนะคะ สำหรับท่านที่อยากฟังคลิปย้อนหลังก็เข้าไปดูได้ใน playlist ประจำลัคนาราศีในแต่ละราศีนะคะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามกันด้วยค่ะ
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์
สวัสดีค่ะ